สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะ มาซอย หรือวัดที่เพิ่นได้รับน้ำท่วมเนาะนำโดยพระครูเจ้าวาดวัด ศรีชมชื่น รองเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย นี่ครับเพิ่นกำลังสิย่างลงน้ำ เพิ่นมาซุมื้อนี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ เพิ่นเป็นห่วง พระเป็นห่วงโยมว่าสิอยู่กินแนวเลย แต่ตอนนี้เบิ่งเรือที่เฮาน้ำไปนี่นี่เรืออีโปงนี่ ส่วนคนที่นั่ง <laughs> เบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่นแต่ละคน นี่ครับเรือกำลังมาหาครับ นี่ ข้างหน้ากับอาจารย์ทองเพชรครับโอ้สู้ตายสู้มือครับมือนี่ก็สิเปิดเลขให้เบิ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอยู่ด้วยนี่ <laughs> อืมมาข้างหน้ากับ อาจารย์เจนพบครับมือนี้เรากำลังสีย่าง โอ้น้ำเริ่มกินแล้วพี่น้อง
ยัง
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปลงน้ำมาเนี่ยตรงนี้กลิ่นเหม็นที่สุด
งานเทหมู
อืมกลัวกลัวอะไรเลยนะนี่
เรือ
เชื้อราใช่เพราะว่าเราไปที่มันยังไม่เป็นน่ะคงจะมาเป็นงานนี่แหละ อาจารย์ทองเพชร ศูนย์ศูนย์หนึ่งหน่อย
ข้างย่างไปเลิกเฉพาะ
<laughs> คือย่างไปเรื่อยๆทีนี่
เรืออยู่ใส่กันนะ
ลึกไปเรื่อยด้วยนี่
มันก็สิ แค่สินิ้วกับเตี้ยวแล้วพอ
อืม
โอ้มันสิขามเหม็นนี่นี่
เหม็นนั่นแหละ <laughs> บ่บอกกันมันจูน้ำเลย
อืม
ขี่เรือน้อยมันก็ลงมันเหม็น
อืม
มันขั้น
ที่ใส่เยอะน่ะ
นี่ได้เรือน้อยใช่ไป เรืออยู่ใส่พอ
โอ้ เพิ่นวางแผนไว้อย่างดีเพิ่นมีพากันมีสูตรดีเดี๋ยวนี้ <laughs> จารย์น้องเพชร
ครับผม
มือนี้มาดไสมือนี้
มื้อนี้สิมานอนแรงไฟอีก
เมื่ออีกเนาะมาแก้เนาะ
ตอนนี้มันน้ำลงแล้วน้ำเน่าหลายคนบ่อยากมาแต่ว่าต้องการของ
อืมอืม
ของเงินอุปโภคบริโภคอยู่คือเก่า
เนาะ
ถุงหนึ่งก็อยู่ได้แค่มือหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาอีก
เอามาอีกเนาะ
ครับผมกับทีมงาน มาคราวนี้แปลกแน่น้ำเน่าน้ำเหม็น
อ่า อืมอืม
คัน
ท่านเนาะ
ครับผม จังใดก็ที่ซอยเหลือกันไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ เบิ่งเรือนะครับคนนั่งบ่นี่ อาจารย์ย่างไปบอนไทยป้ายคุณวัดครับ อืม โอ้มือนี่มือนี่น้ำรถนี่ตะเกามันถ่วมต้นมะพร้าวเลยไหม หอยครับหอยหอยแครงหอยแมลงภู่ปลาทูเน่า สามโลร้อย สองโลกะขาย
ตีนก็เน่าแล้วครับ
<laughs>
เอาคนน้ำบ่ คนตอนน่ะ
อืม เริ่มหมิ่นแล้วเนาะ รถเขาได้ครับ อ่ากุ๊บกุ๊บกุ๊บครับอาจารย์ทองเพชรไปใส่แล้ว ลงพีเราขึ้นคนเดียวก็เต็มแล้วที่เดียวนี่ โอ้ โอ้ เรื่องของอีกแล้วว่าจับเรื่องให้เราเว้ย โอ้ยซุ่มดึงกันดึงนี่นะนี่ ว่าจับเรื่องให้เราเรื่องอีโป่งเลยไหม อืม มันเรือเบาได้ขึ้นมันกับพึกเรื่อยเลยครับ หลวงพี่อ้วนเจ้าขึ้นคนเดียวก็เต็มแล้วนี่งูสิไปยังไงบ่นี่ โอ้ยเอาคนเดียวได้เลยนี่
และจะถึงภาพความเป็นไรเนี่ย
เอาอันนี้เขาเอา เขาเอา อืม โอ้เป็นภาพคลาสสิกมากเลยภาพนี่ ลงนี่คือคลองเนี่ยนะข้างหน้านะคลองเนี่ยครับ <laughs> คลองเนี่ยข้างหน้านั่น เออ เอานิมนต์นิมนต์ขาน้อย เออผู้มีเรือนะ
ทานรับนั่นนั่นควมแล้ว
เริ่มเหม็นแล้วเนาะเหม็นแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้ว แมน
ก็เลยเห็นไม่ออกยางมา มอบมอบมอบเข้าไป
โอ้สุดยอดเลย อืม <laughs> ไปใส่ เอาทางนี้ไปใส่ซะหน่อยนี่ อันนี้ให้ย่างไปบ่นี่
อ่ามามอบ
อันนั้น
ยังชีพให้กับ
เจ้าบ่ย่างมานี่บ่ นี่แม่เรือนี่หมู่เขายังไปได้แม่นี่
เอามอบเลยไม่ออกยับเอาเลยนะอันนึงเอออันนึงอันนึง เออสาธุเด้อ
นะก็
เอาเอาฮอดน้ำน้ำฮอดเฮือนอยู่บ่น้ำน่ะ
โอ้ ข่อยบ่กล้านั่งน้ำดอก
อยู่เฮือนหลังไหนนี่
มันมีจักลำนี่
โอ้เอาเอา
พี่ เราขึ้นคนเดียวก็เต็มเรือแล้วนี่นี่ โอ้บรรยากาศเนาะ เจ้าต้องได้เสียกาแฟให้ข่อยแล้วนี่พุ่นน่ะภาพงามให้พุ่นน่ะ อืม เฮาเฮานั่งจากนี้ไปไกลป่ะนี่
ประมาณจะสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรโอ้ โอ้มีเรืออยู่เนาะอยู่พุ่นเนาะ เอาลากมันบ่ ไปใช้เราไม่เป็นเขา สบายดีพี่น้อง น้องเฮากำลังสิ ย่าง โอ้ฝนกระตก โอ้เริ่มเหม็นแล้วพี่น้องคุณนะต้น โอ้โหต้นมะพร้าว โอ้คลาสสิกแค่วะ อาจารย์ท่องเพชรนี่ ธรรมดาได้ดิส้นมะพร้าวได้นั่น บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่โอ้ได้รับผลกระทบโอ้แค่แค่แค่ มีแค่เสยวะ มีแค่เสยนี่ โอ้แค่พี่น้องแค่เห็นว่านี่ แค่แค่แค่ ไปเดี๋ยวหยางเบิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอ้าเขาคือพากันไปขึ้นเรือแล้วบัดนี่ มาพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นขึ้นเรือแล้วพุ่นน่ะเพิ่นไปแล้วพุ่น โอ้โห โอ้ยเบิ่งน้ำนะพี่น้องน้ำเนี่ย น้ำเริ่มเน่าแล้ว โอ้แค่เสยวะน่ะ ไอ้นังน้ำแน่เรือน่ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยทายพวกคู่คนก่อน เจ้าเจ้าถอยเรืออีกเนี่ยมันลึกเรื่อยไปเว้ย เพราะว่าอ่าพวกคู่คืออยู่ดิ อืม โอ้โหเดี๋ยวคือคืออยู่คืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวบรรยากาศมื้อนี้ได้หลวงพ่อใหญ่รองอำเภอเมืองหนองคาย พายเรือ สุดยอดเลยพี่น้อง อืมเพิ่นคือพายเป็นว่าเพิ่นไปเรียนพายมาแต่ไสเนาะ อ๋อ ระวังด้วยครับระวังอันเสาไฟเด้ อืม สวยสวย โอ้พวกคู่น้ำเริ่มกินแล้วเนาะ มันบ่ระบายเนาะอยู่นี่เนาะ เออทางอื่นมันระบายใสติงดิ
น้ำแกงมันก็ขึ้นใสใส
อืม
เพราะว่าน้ำของขึ้นเลย
เนี่ย
ขึ้นหลายบ่
เติบนึงอยู่เนี่ย
วาย
เชียงรายกันบอลลงมาหอดเชียงรายถ่วมขึ้นนี่
อืม
รอบสองแล้ว
<laughs>
รอบสองรอบสามแล้วรอบ รอบสามแล้วรอบสอง
อืม นี่ครับ
ว่าผมไปยืนดิ
พี่น้อง
มันได้บ้องกันเพิ่นออกมายายนี่
โอ้
เดี๋ยวนี้ผมไปอยู่วัดตัววัดนี่แหละมันไม่ควรนี่แหละ
กินนี่บ่ต้องเมาฮอดเด้อพี่น้องเด้อนัวขนาดพุ่นน่ะครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งไปก่อนแล้วสามลำพี่น้องบรรยากาศบนพายเรือพายเรืออีโปงเก็บดอกสโน ข้างๆนี่ก็เป็นสวนกล้วยครับสวนผลไม้เมื่อนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อรองอำเภอเมืองเพิ่น พาเก็บกล้วยเก็บผลไม้อื้อบรรยากาศดีขนาดฝนตกลิ่นๆเนาะขาน้อย โอ้ยพายเรือก็ตรงเป๊ะ เก่งเลยครับคนพายเรือบ่เป็นนี่หมุนติ้วๆนี่ครับ อืม
ผมแบบว่าล่ำยาดิ
เออคือความแบบล่ำโบราณนี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ไหมโอ้ย พูดเพิ่นแซงเข้าเหรอได้ล่ำเมื่อกี้น่ะ โอ้แซงได้นี่มีแซงพร้อม ผัดว่าผัดว่าสิบ่มีพาน้ำมูได้ผัดแซงมูได้นั่น โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับบรรยากาศแบบนี้บ่ได้เห็นง่ายๆเด้ครับ อืม สี่ลำไปน้ำกันโอ้ผู้ใดว่าบ่ลึกเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ว้าย
ข้างหน้านะแม่
ไม่ถึง
อืม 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 มือนั้นเข้ามานี่มันมันถ่วมเบิดนี่แถวนี้เนาะต้นกอต้นกล้วยนี่ไหม อืม เอา อืม ปวดแซงหมูแล้วแซงหมูแล้วอาจารย์น้องเพชรน่ะ
เออเฮือไห้เฮือเครื่อง
มีเลือกเครื่องอยู่บ่
โอ้ยมีเหรอ
ใส่เลือกเครื่องน่ะ
ของอะไรดิ
บ่
ของอะไร
เอ้าเพิ่นพากันไปใส่แล้วเลือกเครื่องน่ะ
ออกไป
โอ้กำลังสตาร์ทอยู่ บ่แม่นพาหลวงพี่อ้วนจมนะวะ สี่ห้าเนาะ
อย่าอย่าพาลงน้ำเด้อ
อืม ลึกดิเนาะเบิ่งเถียงนนพุ่นน่ะ โอ้บรรยากาศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อืม โอ้เพิ่นกำลังมา อืม
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
อืม โอ้ย
เก่งไหมล่ะ
อืม เพื่อนนะ เออหมู่เขาเรือพายเจ้าของเรือเครื่องนี่เลยนี่ โอ้ยได้ใจอีหลีวะ คุณน่ะ อาถาคณะเนี่ยถาคณะเนี่ย อ่าเราบรรยากาศได้ใจอีหลีวะ เลิกขนของนี่
นี่เดี๋ยวจะจำต่อเด้อ
ตามรถให้ให้เพื่อนหัวคอมเนี่ย
โอ้ยบ่เสาอันหัวกับปีปังงานแล้วเนี่ย
อืม
ไปทั้งคนไปทั้งเครื่อง
อืม อืม ไหววะพ่อใหญ่ ไหวอยู่วะเจ้า
ไป
อืม
ย่างไปสองชั่วโมงหน่อย
อืม
จากอยู่แน่นอนบ่เรา
ออกค้างเลยออกค้างเลย สบายเนาะ หมู่เขาเรือพายอยู่ของเรือเครื่องไหมสบายวะ
โอ้ย
คุณน่ะโอ้ย
ที่ผู้ใดก็เต็มเบิด
สุดยอดลีวะ
ได้บ่
คุณน่ะโอ้ครูบานี่สุดยอดลีวะ ว้าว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 หาง อืม
เพราะว่า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ที่อันลงถนนลิบหัวไปเลย
รีบหัวดิพ่อครู
เออไปช่วงกลางก็จะไปนะ
เอ้ยคือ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 วะนี่เฮ้ย อืม เอา ไป อาจารย์น้องเพชรอย่าเพิ่งแซงจังได้ภาพนะให้ทาเรือผมก่อน แป๊บหนึ่ง
ปวดหัวนะจารย์เพชร
ถาก่อนถาก่อนหน่อย ช่วงนี้แล้วมันงามนะ
คุณเริ่มบนออกกินทาง
อืม
โอ้มือ
ต่อต่อได้นี่ต้นต่อเมื่อกี้นี่ ต่อข้างๆเมื่อกี้ต่อ
ว่าอาชนอาชน
ลึกลึก
ยับมายับมายับมา เราไป
ครับมีอันเดียวครับผม
เดี๋ยวนี้ หัวไปใครดอกนี่เขา
<laughs>
น้ำจะรู้นี่
เออ
โอ้เจ้าซ่า
เออ
เจ้าย่างเอาสมองมันซ่า
เออว่าอยู่
เอาซุปเจ้าเลี้ยวไปวันนี้จานน้องเพชรไปไหมวันนี้
รีวิวขายรีวิวขายขายที่ด้วยอาจารย์รีวิวขายที่เหรอท่านอาจารย์อ่ะ
เรื่องนั่งให้เนาะ ไปแล้ว
โอ้สบายดีพี่น้องผู้ใดอยากได้ที่เด้อสองไร่หนึ่งงานหกสิบตารางว่า ขายถูกๆสามไร่ดูบรรยากาศ
เออเบอร์โทร
โอ้โหมีเบอร์โทรติดต่อด้วยขายที่ดินถูกๆสองไร่หนึ่งงาน
ถ่ายรูปไปเนี่ยผม
อืม อาจารย์น้องเพชรไปหมุนยังอยู่หาเนี่ยเนี่ย มูเขาไปเลยไหม เดี๋ยวหาว่ามันไม่รู้น้องเขาอีกได้น่ะ โอ้โหลำนี้แซงอาจารย์ทองเพชรได้ไงเนี่ย อืม อาจารย์ทองเพชร มาแม่มาประกบขางมูแม่เร็วๆนี่สิได้ภาพน่ะ พระคู่ล้างเท้าอะไรด้วยครับน้ำ บ่นี้จุ่มลงได้ครับ อืม <laughs> ขาดผมดีอีก เออนี่แม่แท็กซี่ได้ไหมเว้ย โอ้นี่ครับท่านพระอาจารย์ทองเพชรผู้ที่เป็นประธานในการดำเนินงานครั้งนี้อู้เพิ่นพายคือเด้อดิเดี๋ยวนี้ เบิ่งเบิ่งพายเรือเพิ่นพุ่นน่ะบังคับให้ได้นี่โอ้สามัคคีกันดีส้นต้นไม้นี่แม่ อืมไปแล้วแซงแล้วคนน่ะโมวิธีการ
เจ้าบัตรตอนขึ้นเรือที่แรกที่จะเป็น ขึ้นเรือที่แรกที่เป็นยังไง
ตุนนับได้ปะ
เรือเราเร็วเด้อาจารย์ครับแซงเข้าเฉยวะ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่นี่ อืม หางเสือเฮา
อ่า จะน่าจะนั่งคันก็ได้เอาตั้งนั่งตั้งใจทวนทวนเออ
อืม สุดยอดอีหลีว่ะ นี่ครับกำลังสิเข้าฟังแล้วโอ้พระครูเพิ่นพายเรือเป็นกิโลบ่ธรรมดาเด้นี่ สิจบสวยบ่เนาะส้นต้นไม้บ่เนาะนี่ อืม คือสอยคางไปเรื่อยแล้วเนาะบัดนี้ อ๋อส่งตัวอยู่เนาะค่ะน้อย อืม โอ้ สมลูกแม่น้ำโขงอยู่ตัวนี่
โอ้ผมบ่ส่ง บ่นำสอดไปที่ไปยังบ่รับนี้
บ่ ไปแล้วไปแล้ว
ต้องบ่เจ็บนี่เป็น
โอ้ อืม โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง เขาท่าเขาท่าเลย เอาดึงเรือเข้าท่า นี่ครับ เขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว โอ้เบรกนี่สุดยอดเลยครับดิสเบรกนี่
ว้ายรถอาบเลย
โอ้ครับ สุดยอดสุดยอดนี่ครับจอดแล้วครับนี่
เอาที่พวกเคยไปทั้งวันด้วยว่าอาจารย์
หมอบอยู่นี่ละ หมอบอยู่นี่ละครับผม แมนแมนได้ได้
หันหันนี่หัน
เออเออ
หันหันหลังจะนี่หันหลังจะน้ำ
แมนแมน เอามานี่เอามานี่ของอ่ะ
อืม
ผู้บ่าวผู้บ่าวยกของแล้วพี่
สุดยอดเลยนี่ บรรยากาศเรือก็เห็นเรือให้เรือเห็นพร้อม
เอาแอปไปเอาให้อาจารย์ แอปไปเอาให้
เพิ่นบ่ละบัง
เอาน้ำไป
ยับ
ล้างมันน้ำ
เดสรถเด
ยับไปนอกก่อนที่ล่างนั่งครับ
ไปยัง
รถสลิงรถสลิง
แบกแบก
เขาจอยไปชุด
ออกไปออกเด้อ
ครับผมเออจำได้ อันน้ำน้ำเดี๋ยวผมลืมน้ำ น้ำเดี๋ยว พ่อฉันอยู่บ่
พ่ออยู่ครับพ่ออยู่
มีอยู่จ้ามี
อันพ่อกับประสานไปครับผม
โอ้ยฮะ
มันบอกว่าน้ำกับประสานไป
แม่
เดี๋ยวจะชุด
เดียว
เออนั่นนี่น้ำสันนี่น้ำอยู่น้ำกินนี่แม่น้ำครูบาอาจารย์สันนี่แล้ว
ได้แล้วบ่